วันนี้เราพาน้องไกด์มาเล่นของเล่นนะครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube น้องไกด์นิวทอยนะครับ เล่นของเล่นกับแม่ครับวันนี้ อยู่ที่โลตัสปราสาทนะครับ ดูนะครับ น้องไกด์เล่นปิงปองนะครับ ดูหน้าตาเขาสนุกมากเลยนะครับ มีของเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับ เอาตีตีตี เออเก่งเก่งเก่ง ตีตีตี มาอยู่ทางนี้ดิ ฮะ จะตอบตรงไหนปะตรงนี้ใช่ไหม
เออ
อ่านะครับ น้องไก่ตีหัวปลาหมึกนะครับ อ่าตีตีตีโอ้เก่งมากเลย ตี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 เออเก่งเก่งเก่ง ตีตี ตี เอาตีตี ตีเอาตีเออเออเก่ง ตีตี เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยนะครับน้องไกด์นิวทอยนะครับ ตีเออตี ตีอีกตีอีกตีมันตีมัน ตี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 เออเออเออ เออ ตีอีกตีตีตี เออเก่ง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  ดูสีหน้าของเขาครับ เอามาเอาค้อนตีดิ เดี๋ยวน้องไกด์จะเล่น ปืนฉีดน้ำยิงเป็ดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องน้องไกด์นิวทอยนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมคลิปหน้ากันนะครับ สวัสดีครับ